สวัสดีครับวันนี้เพจเรียลมาร์ทออนไลน์จะมาสาธิตการประกอบหัวพรวนนะครับถอดประกอบแล้วก็วิธีสวมเข้ากับเครื่องตัดหญ้านะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อถอดออกมานะครับจะมีรูปร่างดังภาพที่เห็นนะครับประกอบไปด้วยนะครับเฟืองเกียร์นะครับที่ขบกันมาไปมานะครับ แล้วก็ลูกปืนขนาดเล็กนะครับ2ตัว ลูกปืนขนาดใหญ่1ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น เฟืองเกียร์ขนาด9ฟันนะครับ เอาไว้สวมร่วมกับเครื่องหัวเครื่องตัดหญ้านะครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ นำประแจหกเหลี่ยมขนาด8มิลมาหมุนล็อกให้แน่นนะครับ สำหรับน็อต2ตัวนี้นะครับเอาไว้คลายออกมานะครับสำหรับอัดจระบีเข้าไปนะครับ สำหรับน็อตตัวนี้นะครับเอาไว้สำหรับยึดเข้ากับแกนเครื่องตัดหญ้านะครับควรที่จะใช้สว่านนะครับเจาะยึดรูก่อนนะครับก่อนจะหมุนล็อกเข้าไปนะครับผม สำหรับหัวพรวนนี้นะครับถูกออกแบบมาให้เป็นขนาด28มิลนะครับใช้ร่วมกับเครื่องตัดหญ้าได้ทั้งก้านแข็งและก้านอ่อนโดยก้านแข็งจะอยู่ที่28มิลก้านอ่อนอยู่ที่26มิลนะครับซึ่งต้องใช้น็อตยึดด้านข้างตัวเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการประกอบเข้ากับเครื่องตัดหญ้านะครับควรที่จะถอดล้อพรวนตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อง่ายต่อการประกอบนะครับแล้วก็คลายน็อตบริเวณนี้นะฮะ4ตัว นะฮะคลายหลวมพอเหมาะนะครับก่อนทำการประกอบมาดูการประกอบกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยการใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับหมุนหัวเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ เมื่อถอดออกมานะครับจะเจอกับ แกนเพลานะฮะเฟืองของเฟืองนะฮะขนาด9ฟันนะครับเป็นหัวแฉกนะครับคลายน็อต4ตัวนี้ออกมานะครับ ก่อนทำการประกอบเข้ากับเครื่องหัวเครื่องตัดหญ้านะครับ สวมเข้าไปแบบนี้นะครับโดยหมุนนะครับหาล็อกนะครับของแกนให้พอดีนะครับ สวมเข้าไปให้ลึกที่สุดแบบนี้นะครับเมื่อล็อกแน่นแล้วนะครับตรงรูแกนแล้วนะครับก็ทำการ ยึดล็อกน็อตตัวนี้นะครับ4ตัวนี้นะฮะให้เข้ากันนะครับให้แน่นที่สุดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับต้องทำการใช้สว่านเจาะรูก่อนนะครับเพื่อให้รูมันตรงกับแกนของเครื่องตัดหญ้านะครับแล้วจึงทำการหมุนล็อกเข้าไปนะครับเพื่อยึดเข้ากับแกนให้แน่นนะครับ ให้ด้านคมของใบมีดนะครับยื่นออกไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มาดูวิธีการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ